สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่แจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
โอ้โหใส่ชุดสวยมากเลยแม่จู
ใช่ไหมคะ
แสดงว่าสุขภาพแม่ต้องดี้แน่นอนหรอ
โอ ยต้องดูดีต้องใส่ใจในสุขภาพค่ะน้องแจ๊กกะรีน่ค่ะนะคะดูแลสุขภาพด้วย
ใช
DB9 ค่ะสมุนไพร9ชนิดนะคะเสริมสร้างภูมิต้านทานวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาว10ซองนะคะคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่แทนได้ทั้งครอบครัวซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 026669456 นั่นเองค่ะเอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูพระนางจากละครเรื่องใหม่ ทางช่อง7นั่นเองนะคะเรื่องฤทัยบดีนั่นก็คือน้องโดนัทฝ่ายชายพระเอกนะคะแล้วก็น้องกานต์ณัชชันซึ่งเป็นนางเอกค่ะต้องบอกว่าคู่นี้เคมีเคใจเขาดีต่อใจกันมากจริงๆนะคะแล้วก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวย้อนยุคค่ะแม่ย้อนไปนะคะกลับไปยุคอดีตนะคะแล้วก็ไปยุคอนาคตด้วยนะคะเรื่องราวมันเกี่ยวพันกับเวทมนต์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เวทมนต์มนต์ดำแล้วก็ที่สำคัญเป็นการกลับมาของคุณหนิงปณิตากลับมาเล่นละครในช่อง7ในรอบ19ปีค่ะความเข้มข้นจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
คำนี้มีคนถามหลายคน ซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเราอยู่ยุคปัจจุบัน แต่ในตัวนางเอกอะ วาร์ปเข้าไปในอนาคต
อนาคต
แล้วก็โดนดึงกลับมาเข้าปัจจุบัน
ไม่ถ้าเราพูดในมุมของคุณพระสิงคามกับปาฤทัยก็คือเป็นปัจจุบัน
หลักๆแล้วในเรื่องนี้ มันจะเป็นตัวนางเอกจะเป็นเส้นเรื่องมากกว่าครับ จะเป็น ในตัวเขาที่โดนวาร์ปเข้าไปในอนาคต แล้วก็พอมันมีเรื่องราวเขาจะมีครอบครัวของเขาอยู่ที่ อยากจะดึงเขากลับมาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ายิ่งเขาอยู่ในอนาคตนานเท่าไหร่เขาก็จะเหมือนแบบตายเร็วเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยก็เลยต้องถึงเวลาที่ต้อง ดึงกลับมาพอดึงกลับมาเสร็จปุ๊บ เนื้อเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าเขาอะไปอยู่ในโลกของ ในยุคของพวกเราเนี่ยไปอยู่ในโลกของอนาคต แล้วเขาก็จะมีนิสัยการพูดการจาการแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในอนาคต แล้วพอโดนดึงกลับมาปุ๊บ character เหล่าพวกเนี้ยมันมาอยู่ในตัวของนางเอก
เป็นได้ 99% ค่ะ อีก 1% ให้มีความเป็นตัวเขาละกัน คือ จริงๆโดนัทเขาเป็นคนเต็มที่กับทุกบทบาททุกผลงานอยู่แล้วทำให้แบบพอ การที่โดนัทได้ไปเล่นเป็นคุณพระสิงคำมันก็จะมีความคุณพระสิงคำจากตัวนิยายคือการเป็นคนอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็ถึงมาทำละครเรื่องถึงมาได้เล่นละครเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโดนัทก็คือถอดแบบมาจากในนิยายด้วยเหมือนกัน
คือผมก็ยอมรับว่าผมไม่ได้อ่านนิยายมา แต่ผมก็ตีจาก บทละครอะไรอย่างเงี้ยที่เขียนมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มี เขาเรียกว่าทรีทเมนต์ใช่ไหมของตัวละครใช่ของละครมาอะไรเงี้ยเราก็จะอ่านอ่านอ่านแล้วก็ เป็นการตีความสำหรับตัวของเราอะไรเงี้ยด้วยความเป็นนักแสดงก็ต้องตีบท ตี character ตีตัวละครสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยจากที่คำพูดหรือว่า
อืม
dialogue อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็สร้างขึ้นมา แล้วให้มันเป็นตัวคุณพระสิงห์คำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีเขานี่แหละเพราะเขาเป็นคนอ่านนิยายมาเขาจะรู้ว่าเส้นเรื่องมันเดินไปยังไงความ beat ของในเรื่องเนี่ยต้นกลางท้ายเป็นยังไง สามารถเอาตรงไหนมาใส่ได้มาเล่นได้อันนี้เขาจะเป็นคนแบบรู้เยอะมากๆจริงๆอ่ะเขาต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากๆเหมือนกันเป็นคนที่พยายามจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำการบ้านทำกันถือว่าก็ทำการบ้านเยอะเพราะ เขาก็เข้าใจในตัวของปานฤทัยเยอะมากๆเขาสามารถแบบดีไซน์หรือว่า improvise เป็นตัวละครได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเวลามันมีสถานการณ์อะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ไม่ได้หลุดจากการเป็นปานฤทัยเลยอะไรเงี้ยก็100%เลยละกันใช่เพราะว่า
โอ้โห
ด้วยความที่เป็นเต็มตัวเรื่องแรกในของหลังข่าวเนาะซึ่งก็
นี่แหละ
ต้องบอกว่าเก่งมากๆครับผมแล้วก็ ขอบคุณครับ <laughs> ไม่ต้องยกมือไหว้อะไร
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเก่งเก่งมากๆครับผมแล้วก็ทำทุกอย่างได้หมดเลยเวลาแบบ ในเรื่อง comedy หรือว่าอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมเวลาเราเคยและผมก็เคยผ่าน comedy แบบเต็มตัวมาแล้วอะไรเงี้ยเวลาเราเจออะไรที่มันแบบสามารถมาปรับใช้ได้เราก็จะมีอะไรมาแนะนำบ้างแต่ว่าด้วยความที่ เขาก็ทำการบ้านพอสมควรและเขาเข้าใจใน beat การเล่นในจังหวะของการเล่นอะไรเงี้ยอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้ง่ายขึ้นบอกอะไรเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น
น่าติดตาม
ติดตามชมได้ตอนนี้ก็ on air อยู่นะคะแม่อืม
ใช่ค่ะคุณ พี่สถาพรนะคะ
ผู้กำกับใช่ไหมคะ
ผู้กำกับสถาพรนาควิไลนะคะ เป็นผู้กำกับนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะมาอีกหนึ่งสาวนะคะน้องหลิงหลิงค่ะศิริลักษณ์ค่ะอุ้ยใคร
หมอหลวงใช่ไหมแม่หนูจำได้
หมอหลวงใช่ เขาบอกว่าเขายอมรับ
คุณแมนวาด
เขาเป็น FC ของพี่มาริโอนะคะเขาบอกว่าปลื้มปริ่มมากได้ร่วมงานนะคะ
อ๋อ
อย่างที่น้องแจ็คบอกค่ะ
ค่ะ
พูดถึงหมอหลวงเนี่ยตอนนี้นะคะ ต้องปรบมือให้
เรตติ้ง4เรตติ้ง 5
เรตติ้งดีม นะคะคนติดตามเยอะมากค่ะในเรื่องนี้น้องเขาบอกว่าบทที่ได้รับเนี่ยเป็นคุณหญิงแม้นวาดนะคะก็บอกว่าจะมีเรื่องราวความรักนะคะกับพระองค์ชายมันจะข้ามคำว่า
จริง ค่ะ
friend zone นะคะแล้วก็เรื่องราวความรักจะเป็นยังไงนะคะรวมถึงได้ร่วมงานกับพี่มาริโอ้นะคะบอกว่าปลื้มตั้งแต่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อื ม คือว่าน้องหลิงหลิงก็เป็น FC ของพี่โอ
FC ของพี่โอแล้วพอได้มาเล่นร่วมงานกับพี่โอเนี่ยคือดีใจมากๆพี่โอพี่คิมน่ารักมากรวมถึงนักแสดงผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าแอบเป็นครูพักลักจำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขโมยวิชาสุดพลังนะคะอ่ะเขาปลื้มปริ่มนะคะพี่โอขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังหลิงหลิงกันเลยค่ะ
ชื่นใจ ชื่นใจดีใจมากวันนี้คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็คนเยอะมากเลยอ่ะ ดีใจแทนผู้กำกับผู้จัดแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลย ชื่นใจจริงๆ ค่ะ เขาก็ชมส่วนมากก็จะเป็นคำชื่นชมว่าเราสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงแรกๆก็จะมีรุ้นว่าเมื่อไหร่คุณแมนว่าจะพูดอยากฟังเสียงพูดของแม่แมนใช่ ก็ลุ้นลุ้นใช่ค่ะโหหลังจากนี้ก็คือ 7 EP สุดท้ายค่ะ ก็จะมีเรื่องของความรัก ของ พระองค์ชาย ค่ะ แล้วก็คุณแมนวาดว่ามันจะเป็นยังไง จะเป็น friend zone หรือว่าได้ก้าวข้าม ต้องไปดูต้องไปติดตามเลยค่ะ ความสนุกใช่ไหมคะมาเล่น จริงๆละครเรื่องนี้นะคะ ก็คือรับบทเป็นแมนวาดเนาะก็จะเป็น character ที่หนูก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อน ก็จะมีส่วนของ ความใกล้ตัว แล้วก็มีความไกลตัว ใช่ เพราะว่าเป็นหญิงไทย เราก็ต้องทำ research เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหญิงไทยสมัยก่อนเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สนุกไปอีกแบบเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เรา รับบทพูดไม่ได้ ซึ่งมันก็ต้องแสดงออกทางสีหน้าอารมณ์แววตาอะไรอย่างเงี้ยให้คุณผู้ชมเขาอินกับเรา ความสนุกอีกแบบก็คือเราได้เจอ พี่โอซึ่งเป็น นักแสดงที่เราชื่นชอบพี่คิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมากได้เจอผู้ใหญ่เยอะมากเลย ใช่ได้ขโมยวิชาจากผู้ใหญ่ไปนิดนึง ใช่เป็นนักแสดงที่เราชื่นชอบ เพราะว่าคือหลิงเป็นลูกครึ่งเนาะแล้วก็แบบ หนังเรื่องแรกของไทยอ่ะหลิงดู เป็นเรื่องสิ่งเล็กๆสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ใช่เราก็เลยชอบเขามากแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะมีโอกาสที่ได้เริ่มร่วมงานกับพี่โอแล้วพอได้ร่วมงานอ่ะก็รู้สึกว่าพี่โอเขาแบบ เขา professional จริงๆเวลาเราดูเขาแสดงหน้าซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวละครของพี่โอจริงๆใช่แล้วก็ ดีอ่ะดีไปทุกอย่างเลย <laughs> พอมองเข้าไปดีหล่อแสดงดีอะไรเขินจริงๆแอบเขินแหละแต่ว่าคือเราก็จะแบบทำเป็นนิ่งๆไว้ก่อนอะไรเดี๋ยวเขาตกใจ แต่ก็มีแอบกระซิบ พี่ซันจิพี่ซันจิเราชอบพี่โอมากเพราะเรื่องที่แล้วเราเล่นกับพี่ซันจิ ใช่เขาก็รู้แหละดูใช่ดีใจมากที่ได้ร่วมกันกับพี่ครีมได้ ชอบเสียงหัวเราะของพี่ครีมมากเลยพอพี่โอเข้ากับพี่ครีมก็ต้องมีเสียงหัวเราะเสมอเผลอๆเบื้องหลังละคร ถ้าทำเป็นเรื่องก็น่าจะเรียกเสียงหัวเราะได้ดีมากใช่
นะคะก็ติดตามละครหมอหลวงได้ทุกวันจันทร์อังคาร
อืมค่ะ จริงค่ะ
ก็อีกประมาณ 5 ตอนนะคะกำลังสนุกเข้มข้นกันเลยทีเดียวละค่ะ
โอ้โห